สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ อ่ะ ผมก็จะมาเอาของขึ้นรถนะท่าน วันนี้เราก็ ขี่ซาเล้งคันนี้นะท่าน ซึ่ง มีการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยนะท่าน เดี๋ยวจะเอาเหล็กนะท่าน เอาเหล็กไปนะครับ แล้วก็ของที่ผู้ใหญ่ใจดีฝากมานะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะ ทำการนะอบรมท่าน เด็กๆการอบรมเด็กๆใหม่นะท่านให้รู้จักคุณค่านะ ให้รู้จักคุณค่า ของ ที่ผู้ใหญ่ส่งมานะจริงๆเด็กๆไม่ได้ รื้อไม่ได้อะไรหรอกท่านแต่ว่าอยากจะพูดอยากจะสอน นะกรอกกรอกหู นะครับเด็กๆนะจะได้รู้จักคุณค่าของที่ผู้ใหญ่ส่งมา ทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะ บ้านที่ได้มานะ ก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะท่าน ถ้าเก็บเงินซื้อทำเองนี่ ไม่รู้จะได้ตอนไหน ก็คงจะยาก นะฮะ ผมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องของเขานะท่านแต่เรามาสร้างให้ พ่อแม่ตายายของเขาเนี่ยยังไม่สามารถสร้างบ้านให้เขาได้ แต่เราเนี่ยมาสร้างให้ เพราะนั้น ของฟรีอย่าเห็นว่าเป็นของฟรี ต้องให้มีคุณค่านะท่านต้องรู้จักคุณค่า ได้บ้านแล้วก็รักษาให้ดีๆนะฮะ รักษาให้ดีๆแล้วก็ระลึกถึงผู้ใหญ่ใจดี ครับแล้วก็เป็นคนดี นะของสังคมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอเด็กๆไม่ก็เด็กๆเลิกเรียนก่อน เดี๋ยวผมจะ พูดกรอกหูเด็กๆนะครับท่าน ให้เด็กๆรู้จักคุณค่า ในสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยาน ถ้าเป็น อรอให้สองตายายนะรอให้พ่อแม่ซื้อให้ก็คงจะยาก เพราะนั้นคุณค่า นะ ต้องรู้จักคุณค่านะท่านคุณค่าของของที่ได้มาฟรี นะครับ ใช่ว่าได้มาฟรีแล้วไม่เห็นคุณค่าต้องเห็นคุณค่านะพี่น้องเอ้ย ของฟรีถ้าไปซื้อมันก็เสียเงินเยอะอยู่นะ จักรยานก็ไม่ใช่ถูกๆนะท่านบ้านแต่ละหลังก็ไม่ใช่ถูกๆนะ สร้างบ้านให้แต่ละหลังนี่หมดงบไป เป็นแสนนะท่าน ใครสร้างเองนี่ก็คงจะยาก นะครับเพราะครอบครัวมีปัญหานะท่าน ครอบครัวเขามีปัญหา นะครับครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบเหมือนครอบครัวอื่น นะครับ มันก็มีส่วนนะทุกท่าน นะครับ บางคนไม่มีพ่อแม่แต่ได้ดิบได้ดีก็มีนะทุกท่าน เออมันก็มีส่วนบางคนก็ได้ดิบได้ดีเพราะว่ายากจนและอยากให้ตัวเอง มี นะ ใครขึ้นสู้นะไม่อยากจน วันนี้แล้วถ้าเจอเด็กๆอยู่พร้อมหน้าเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องให้เห็นคุณค่านะท่าน ให้เห็นคุณค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับ นะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะ แล้วก็ ของที่ เราสร้างให้นะท่าน ให้เห็นคุณค่า อยากคล้ายๆจะปลูกฝังให้เด็กๆเห็นคุณค่านะท่าน เออ อย่ามองว่าได้ฟรีแล้วไม่เห็นคุณค่านะครับ ถ้าไม่เห็นคุณค่าของของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนี่ย มันก็จะไม่มีวันเจริญนะท่าน นะครับของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าให้ซื้อเองเนี่ย ก็คงจะยากเพราะว่ารับจ้างแต่ละวันก็เอากินจนหมด รับจ้างวันนี้ได้ร้อยสองร้อยก็กินซื้อกินหมด ของเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ซื้อหรอกทุกท่านบ้านนี่ยิ่งแล้ว รู้ตายไปชาตินี้ จะได้ไหมเกิดมาชาตินี้นะบ้านนะ นะครับตราบใดที่ ยัง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่ะสมมตินะสมมติว่า เด็กๆโตขึ้นมาแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็เอาหลานมาทิ้งให้ยายอีกอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหา เพราะนั้นเดี๋ยวผมก็จะสอนหลายเรื่อง นะ ให้รู้จักคุณค่าของที่ ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอันนี้ ไม่ไม่เด็กๆไม่ได้มีปัญหานะท่านแต่ว่าผมจะปลูกฝังไง ปลูกฝังนะครับ ปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักคุณค่านะครับรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็จะเจริญ ครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะ รู้จัก ไหว้รู้จักมือไม้อ่อนนะครับไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักนะครับมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ เออเพราะฉะนั้นก็ หลักๆไอ้จะสอนเด็กๆประมาณนี้ เพราะบางทีตายายเขาสอนเขาจะไม่ค่อยฟังนะท่านเขาจะดื้อ เขาจะต้องเป็นคนนอกแบบผมสอน นะ ผมก็จะพูดประมาณแบบว่า จะพูดเปรียบเทียบนะ ให้เขารู้จักคิด ผมนี่ไม่ใช่คนในครอบครัวเขา ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ว่ามามอบโอกาสให้ ในสิ่งที่พ่อแม่เขาให้มาไม่ได้ นะถ้า ให้เขาเก็บเงินหรือว่าให้พ่อแม่เขาเก็บเงินสร้างบ้านเองเนี่ย ชาตินี้ก็คงจะไม่ได้ นะเพราะพ่อแม่ ญาติพี่น้องเขาก็มีต่างคนก็ต่างมีครอบครัวก็คงไม่มีใครมาสนใจ ครับ ก็มีแต่สองตายายนั่นแหละที่เลี้ยงดูปูเสือนะครับอยากให้เขารู้จัก บุญคุณ นะครับโตไปให้รู้จักทดแทนบุญคุณสองตายาย ให้รู้จัก นะครับส่งเงินให้ยายใช้เวลาได้งานได้เงิน นะไม่ใช่ใครหากินได้ก็หากินแต่ใส่ปากของใครของมันแล้วก็จบไม่สนใจ คนที่เลี้ยงดู นะครับ พ่อแม่ดีก็มีนะพ่อแม่ไม่ดีก็มีนะท่าน พ่อแม่บางคนก็ซี้กันอย่างเดียวนะครับ ลูกออกมาก็ไม่รับผิดชอบ นะก็เอาลูกไปทิ้งขยะก็มีบางคนนะ มีนะท่านมีหลายรูปแบบ นะเดี๋ยวจะเอาเหล็กไปสัก กี่เส้นสองสามเส้นนะท่าน เดี๋ยวเหล็กไปสองสามเส้นนะเดี๋ยวไปเลือกเหล็กก่อน อืม เดี๋ยวรถไปจอดตรงนู้นนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้สอนนะท่านผมไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้สอนขัดเกลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้เนี่ยจะจะสอนนะ จะสอนให้เด็กๆรู้จัก นะรู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จัก รักษาของ รู้จักคุณธรรม เดี๋ยวเอาเหล็กไปเพิ่มเอาวันนี้เดี๋ยวจะไป ทำมานี่นะท่าน อ๋อเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย เอ่อ เอาวงกบประตู นะครับ เออเอาวงกบประตูไปด้วยนะท่าน เอาเป็นว่าแผนงานต่อไปนะท่านถ้าบ้านไหนมีเด็กนะถ้าฟังรู้เรื่องถ้าเด็ก เด็กโตแล้วนะฟังรู้เรื่องผมก็จะขัดเกลาหน่อย นอกจากสร้างบ้านแล้วก็จะจะสอน เอ่อ หลักธรรมให้กับเด็กๆสักหน่อย หลังจากที่ได้รับบ้านฟรีนะควรทำยังไงบ้าง เออไม่ใช่ได้บ้านฟรีแล้วนอนตีพุงสบายใจเฉิม นะมันไม่ใช่นะท่าน บ้านบางหลัง นะ บ้านบางหลังได้รับบ้านฟรี แล้วทำเชิดใส่ชาวบ้าน ก็มีทำเชิดใส่ ใส่คนอื่นอย่างนี้ ฉันมีบ้านสวยนะฉันมีบ้านหรูแล้วนะอะไรประมาณนี้ไม่ อย่าไปทำอย่างนั้น คล้ายๆกับเหมือนว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเยิดหยิ่งนะทุกท่าน เออได้ดีแล้วเยิดหยิ่งอะไรประมาณนี้ เออ จะจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นนะ พอมีพออยู่พอกินแล้วให้ช่วยเหลือสังคมให้ แบ่งปัน เดี๋ยวจะสอนทุกอย่างนะท่าน เดี๋ยวจะทำบ้านให้ นะทำบ้านไปสอนไปนะพี่น้องเอ้ย สอน หลักการใช้ชีวิต ทำนะครับถึง จะมีอยู่มีกินทำยังไงถึงจะ ลืมตาอ้าปากได้ สาเหตุที่ผมอยากสอนเนี่ยเป็นเพราะว่าผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่จนมาก่อนนะท่าน แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าพอมีพอกินเนาะแต่ก่อนจน นะทุกวันนี้ก็พอมี นะไม่ถือว่ารวย ครับ เดี๋ยวจะสอนหลักธรรมหลัก การดำรงชีวิต ให้กับเด็กๆเพราะว่าสองตายายสอนไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเลยวัยแล้วไปหาทำงานไปหาใช้ชีวิตโลกกว้างไม่ได้แล้วล่ะ สองตายายต้องเลี้ยงหลานนี่แหละ อ่าแต่ละหลานเนี่ยจะต้องโตไปภายภาคหน้าต้องใช้ชีวิตอีกยาว นะ เพราะนั้นจะสอนนะทุกท่านเด็กๆนะครับขัดเกลา นะครับให้เป็น เด็ก ในวันนี้คือ อนาคตในวันหน้าเนาะให้เป็นเด็กดีของสังคม นะครับ เอาฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ